สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะจะมีอยู่สามราศีที่เหนื่อยจริงแบบไม่มี stand-in นะคะแต่อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปค่ะเพราะว่าทั้งสามราศีนี้นะคะแม้ว่าจะเหนื่อยจัดหนักในช่วงเดือนกันยายนนี้แต่ว่าดวงชะตาของคุณจะกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งปังในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีราศีของคุณหรือเปล่า ราศีแรกที่เหนื่อยเหนื่อยในช่วงเดือนกันยายนแต่จะกลายเป็นดาวรุ่งในเดือนหน้านั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะถือว่าเป็นเดือนที่คุณเนี่ยจะต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อนชีวิตอย่างมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยต้องเหนื่อยแบบเหงื่อหยดเต่งๆเลยค่ะแต่หมอไก่ขอให้ชาวราศีเมถุนอดทนไว้อีกแค่ห้าวันเท่านั้นนะคะเพราะว่าในเดือนหน้าเดือนตุลาคมนี้นะคะจะเป็นเดือนที่ชาวราศีเมถุนดวงชะตาดีขึ้นมากเผลอๆจะดีเกินความคาดหมายด้วยซ้ำนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนคนไหนนะคะที่อยากจะให้ดวงชะตาเนี่ยดีรุ่งพุ่งปังขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตักบาตรในตอนเช้านะคะหรือว่าในเรื่องของการบริจาคข้าวสารอาหารแห้งให้กับคนยากไร้ก็ได้ผลดีเช่นกันค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้ผลดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้เลยค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณทำบุญตั้งแต่ตอนนี้นะคะก็เปรียบเสมือนกับการเตรียมตัวเตรียมดวงชะตาให้พุ่งรุ่งในช่วงเดือนหน้านั่นเองค่ะ สำหรับราศีต่อมาที่เตรียมตัว take off ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะนั่นก็คือชาวราศีพิจิกนั่นเองค่ะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะต้องเหนื่อยกับเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหาอย่างมากเลยนะคะชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะรู้สึกอยู่ในใจลึกๆว่าทำไมอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายเนี่ยแต่เหมือนกับคุณต้องเผชิญโลกเผชิญกับปัญหาแต่เพียงผู้เดียวก็จะทำให้คุณเนี่ยอาจจะรู้สึกหนักหน่วงหน่อยเพราะว่าอาจจะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะคะแม้ว่าสิ่งที่คุณหวังนะคะมันอาจจะยังไม่ได้เกิดในช่วงเดือนกันยายนนี้แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังอย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนหน้าเดือนตุลาคมนี้นะคะชาวราศีพิจิกดวงชะตาจะดีขึ้นมากนะคะสิ่งใดที่คุณหวังไว้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเดือนตุลาคมนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าชาวราศีพิจิกคนไหนกำลังเจอกับอุปสรรคปัญหาก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะคะหมอไก่เป็นกำลังใจให้และก็ขอให้คุณสู้ต่อไปนะคะเพราะว่าเดือนหน้าสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ค่ะ สำหรับเคล็ดลับการทำบุญของชาวราศีพิจิกนะคะหมอไก่ขอแนะนำค่ะให้คุณอยู่กับบ้านนี่แหละค่ะไม่ต้องไปไหนนะคะแล้วก็ให้คุณค่ะทำการไหว้พระสวดมนต์นะคะอยู่กับบ้านนะคะและดูเหมือนกับจะเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆนะคะไม่ยากแต่จริงๆแล้วการทำบุญแบบนี้ได้อานิสงส์ผลบุญค่อนข้างแรงเลยนะคะเคล็ดลับของการไหว้พระสวดมนต์อยู่กับบ้านค่ะคุณควรที่จะมีการไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบางคนอาจจะ ขยันอาจจะไหว้พระสวดมนต์ทุกวันเลย หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นการไหว้พระสวดมนต์ทุกวันพระหรือว่าทุกวันเกิดก็ได้นะคะ ยิ่งคุณทำบ่อยเนี่ยอานิสงส์ก็ยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้นนะคะ สำหรับอีกราศีที่ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ดวงชะตาจะพุ่งทะยานในช่วงเดือนตุลาคมนี้นั่นก็คือ ชาวราศีธนูค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเดือนที่คุณเนี่ยดวงชะตาไม่ดีหรือว่าแย่แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าออกแนวแบบชาวราศีธนูจะต้องเหนื่อย เพราะว่างานเยอะงานล้นมีงานเข้ามาให้คุณเนี่ยต้องรับผิดชอบมากมาย ต้องรับผิดชอบงานหลากหลายหน้าที่หรือว่าทำงานหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันแต่ในเดือนหน้านะคะ รับรองว่าดวงดีไม่มีผิดหวังค่ะเผลอๆจะไปไกลเกินฝันด้วยซ้ำนะคะ สำหรับเคล็ดลับการทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาของชาวราศีธนูนะคะ เพื่อความปังแบบ unlimited ค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา หรือว่าในเรื่องของความรู้นะคะ ถ้ายิ่งทำบุญในช่วงก่อนเดือนตุลาคมนี้ก็คือ ห้า วันสุดท้ายของเดือน ยิ่งจะทำให้ดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนตุลาคมที่จะดีอยู่แล้วให้ดีปังแรงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ใน list สามราศีผู้โชคดีเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปค่ะหมอไก่ขอแนะนำนะคะ ให้คุณเนี่ยมันสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าอานิสงส์ผลบุญเนี่ยย่อมจะหนุนนำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยดีขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ